รีไฟแนนซ์รถคืออะไร ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราเอารถของเราไปเข้าไฟแนนซ์ใหม่อีกรอบนึงนะคะ ไม่ว่ารถของเราจะผ่อนหมดไปแล้ว หรือว่ายังติดไฟแนนซ์อยู่ก็สามารถทำได้นะคะหนึ่งนะรถที่หมดไฟแนนซ์แล้วนะ เล่มเป็นของเราแล้วนะคะ อันนี้คือเราสามารถเลือกไฟแนนซ์ที่ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดได้เลยนะสองนะคะรถที่ยังติดไฟแนนซ์อยู่ ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกรีไฟแนนซ์กับที่เก่านะคะ เพราะว่ามันไม่ยุ่งยากเนาะแต่ถ้าเราจะไปรีกับไฟแนนซ์ที่ใหม่นะคะ เช่นที่ใหม่เขาอาจจะให้ยอดเราสูงกว่าที่เก่านะคะ เราใช้สำเนาเล่มนั่นแหละค่ะไปทำเรื่องขออนุมัติสินเชื่อกับเขาให้ผ่านก่อนนะ แต่พอเรื่องผ่านแล้วเราต้องหาเงินไปปิดบัญชีที่เก่าเองนะคะ กรณีที่รถเรายังผ่อนไปได้ไม่เยอะนะคะ มันอาจจะยังรีไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ เพราะว่ายอดหนี้คงเหลือมันยังสูงอยู่เนาะ แต่การที่เรารีไฟแนนซ์อะเราจะได้รับเงินไม่ได้ครบเต็มจำนวนนะคะ เพราะว่าการรีไฟแนนซ์มันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ยังไงก็สอบถามที่ไฟแนนซ์โดยตรงได้เลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆค่ะ